ก็ใจดีด้วย ซื้อเยอะแถมอีก ยุคนี้ยุคโควิด ไม่ต้องไปกินอะไรแพงๆ4 บาท 5 บาทก็กินได้แล้วค่ะ20 บาทอิ่มทั้งบ้านเลยจ้า สั่งได้ออเดอร์ได้นะคะ
มี30 บาทนะ
แต่ออเดอร์วันนี้หมดแล้วจ้า
ลูกจะกิน
แต่ถ้าออเดอร์วันพรุ่งนี้ได้ค่ะ
เอาชาติที่แล้ว
สั่งวันนี้ได้กินพรุ่งนี้นะคะ
จ้า
อร่อยอร่อย
พอเราซื้อบอกหมดแล้วอ่ะ มีคนนั้นสั่งหนมก็ไม่มาเลยดูเด็
อร่อยอร่อยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ตลาดเช้าชัยยา เจอกันตี 2นะคะ โอเค บ๊ายบาย
โอเค โอเค